สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook dot com slash bigglive และเว็บไซต์ แอท กูแกงนะครับ วันนี้จับมาเล่าก็คือ พรีวิว นั่นเอง เราจะมา พรีวิว กับเจ้าสิ่งเหล่านี้ที่อยู่ข้างหลังนะครับ นั่นก็คือการเปิดตัว Lenovo Yoga Series รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นไปจนถึงรุ่นแพงสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละตัวนั้นมีความโดดเด่นอย่างไรและราคาของมันเขาบอกว่าช็อกและเซอร์ไพรส์มากๆครับ เรามาดูกับตัวแรกกันนะครับสำหรับในรอบนี้ก็จะเป็น Lenovo ตัวของ Yoga เจ็ด ไอ นะครับถามว่าทำไมต้องเลือกตัวนี้เพราะตัวเดียวว่างนะฮะก็มีอยู่ตัวเดียว จุดเด่นของมันก็คือเรื่องของนี่ครับ การที่มันสามารถที่จะพับแบบนี้ได้นะครับ เป็นแบบโยกาจริงๆนะครับ ก็จะมาพร้อมกับช่องเสียบที่ครบไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น ยู เอส บี Type C ทั้งหมด สอง ช่องนะครับอ่าผมเพิ่มความสว่างให้คุณดูนะครับ เป็น สอง ช่องแบบนี้นะฮะส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น ยู เอส บี ปกตินะครับ แล้วก็จะมีปุ่มสำหรับการเปิดปิดตัวเครื่องนะครับ สามารถพลิกได้ทั้งหมด สี่ รูปแบบด้วยกันนะครับ จุดเด่น แล้วก็ในเรื่องของสเปคก็ยังคงมี Intel Evo นะครับแพลตฟอร์มมาให้ แล้วก็เป็น Gen สิบเอ็ด แล้วนะครับ ราคาก็เริ่มต้นที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับรุ่น Core ไอ เซเว่น นะฮะ ก็น้ำหนักของเครื่องถือว่าไม่ได้หนักมากแล้วก็ไม่ได้เบาจะเกินไปนะครับ มีประกันแบบ Premium Care ให้ สาม ปีเลย โอ้โห อุ่นใจแน่นอนครับเอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับตัวที่สองนะครับ ซึ่งมีราคาย่อมเยาที่สุดในบรรดาที่เปิดตัวในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ Lenovo Yoga Slim เจ็ด ไอ นะครับ ก็จะมีเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถามว่ามันแตกต่างกับ Yoga เจ็ด ยังไงนะครับคำตอบก็คือว่ามันกางได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และเป็นบอดี้อลูมิเนียมเหมือนกัน ทีนี้ลำโพงของมันก็เลยกลับไปอยู่ที่ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นทรงโยกานั่นเองครับ แล้วก็มาพร้อมกับขุมพลังเป็น Intel Core นะครับ ไอ เจ็ด และ ไอ ห้า นะครับ มีการ์ดจอมาให้นะครับ ก็คือ NVIDIA เอ็ม เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ แต่ถ้าอยากได้ สี่ห้าศูนย์ ก็ต้องไปอุดหนุนรุ่น Slim เจ็ด Pro นะครับ ในราคาที่ก็จะแพงขึ้นกว่ากันนิดหนึ่งนะฮะ หน้าจอตัวนี้เป็น Full เอช ดี นะครับ เป็น เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Wi-Fi หก นะฮะ แล้วก็มีรูปร่างหน้าตาที่ผมว่า เอ้ย มันก็เบาดีนะครับ เบาแรงที่ไอตัวหน้าจอเบาแรงดีนะครับ แบบนี้เลย เนี่ยสามารถกางได้สุดๆถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ แล้วก็น้ำหนักของมันนั้นค่อนข้างที่จะ ก่อนที่จะไปตัวหนึ่งนะครับ ก็กลับมาที่ตัวนี้นิดนึง คือลำโพงของมันนั้นก็มีอย่างนี้ครับ เป็นลำโพงคู่แบบ Dolby Atmos แล้วก็มีระบบสแกนลายนิ้วมือทำให้เวลาเราใช้งานนั้นนะเสียงก็ค่อนข้างจะกระหึ่มดีใช้ได้แบบนี้นั่นเองครับ มาถึงอีกตัวหนึ่งนะครับที่เปิดขายแล้วอย่างเป็นทางการนั่นก็คือ Lenovo Yoga Duet เจ็ด ไอ นะครับ ซึ่งราคาของมันก็อยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ตัวนี้ยังเป็น เท็น Gen อยู่นะครับ ยังไม่ใช่ สิบเอ็ด Gen ตามที่เป็นรูปนะครับ จุดเด่นของมันก็คือ ตัวคีย์บอร์ดของมันเนี่ยสามารถแยกร่างได้นะครับ แล้วก็จะมีปากกาตัวของ pen ที่เป็นแบบเลือกสีได้ที่หน้าจอ แล้วก็มาพร้อมกับ ยู เอส บี Type C นะครับ พร้อมกับช่องเสียบหูฟังมาให้ แล้วก็ยังสามารถใส่ micro เอส ดี เพิ่มได้ ลำโพงอยู่ข้างบน ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวของ ยู เอส บี ปกติ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดตัวเครื่องนั่นเองครับ คีย์บอร์ดนั้นมาแบบ full size นะครับ มาค่อนข้างที่จะเต็มมากๆเลยทีเดียว เนี่ยครับ ก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของตัวเครื่องรุ่นนี้นะฮะ แล้วก็เอาตัวนี้ไม่มี ยู เอส บี ปกตินะครับ มีแต่ Type C เท่านั้นนะฮะ ก็เป็นไปตามนี้ พร้อมกับด้านบนเป็นช่องระบายอากาศนะครับ หน้าตาเหมือน Surface เลย และราคามาก็ถูกกว่า Surface ด้วยนะฮะ มาถึงก่อนตัวไฮไลท์นะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ครับ Lenovo Yoga Slim เก้า ไอ นะครับ กับ Yoga เก้า ไอ ก็จะเป็นในรุ่นที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับ โดยตัวนี้จะมีคีย์บอร์ดที่มีขนาดกำลังดีนะฮะ แล้วก็มีลำโพงมาให้ด้านข้างเหมือนกับรุ่น Yoga ทั่วไป สิ่งที่ดูแล้วจะล้ำๆนะครับ นั่นก็คือ touchpad แล้วก็ตัวของ ที่เป็นวางด้านข้างตัวนี้นะครับ ก็จะกลมกลืนกับอย่าง แบบเรียกได้ว่ามันเป็นผิวเดียวกันเลยนะฮะ อันนี้เป็นกระจกนะครับ แล้วก็ด้านล่างของตัวเครื่องนั้นก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เนี่ยค่อนข้างโอเค แล้วก็สามารถถือได้แบบโอ้ถือด้วยมือเดียวได้สบายมากนะฮะ แล้วก็มีหน้าจอที่ค่อนข้างคมความละเอียดของมันอยู่ที่ โฟร์ เค แล้วก็ความสว่างอยู่ที่ ห้าร้อย นิต รองรับระบบชาร์จไฟเร็วด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีระบบชาร์จไฟที่เป็นแบบ แบ่งเป็นโซนนะครับ เข้าไปที่แบตเตอรี่ แล้วก็สามารถที่จะจ่ายไฟได้รวดเร็วถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญคือกล้องนะครับ ซ่อนอยู่ด้านบนค่อนข้างเนียนมาก และแน่นอนว่าด้านหลังของมันเป็นวัสดุที่เป็นหนังนั่นเองครับ ราคาของมันก็เบาๆครับสำหรับคนที่อยากได้คอมพิวเตอร์ตัวนี้ ตอนแรกคิดว่าประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ปรากฏว่าเคาะมา ห้าหมื่นเก้าพัน ผมก็ตกใจมากว่าเอ้ยทำไมมันถูกขนาดนี้ และที่สำคัญคือตัวเครื่องเนี้ยมันสามารถ ยังเป็นสไตล์ของ Lenovo ที่เขายังสามารถกางได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแบบนี้อยู่นะครับ ก็เรียกได้ว่าคุ้มมากเลยสำหรับตัวนี้ครับ เอาละครับมาถึงตัวนี้นะครับ ซึ่งขอบอกว่าคนลุมกันเยอะมากนะครับ นั่นก็คือ Lenovo Yoga Slim เจ็ด ไอ Carbon นะครับ ซึ่งน้ำหนักของมันนั้นเบามากเพียงอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบหก กรัมเท่านั้นไม่ถึง หนึ่ง โล มาพร้อมกับ Intel Iris นะฮะ แล้วก็มี ตัวของ Evo มาให้เหมือนกันครับ Evo Platform นะครับ ราคาก็เปิดเบาๆนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ และ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ จุดเด่นของมันก็คือในเรื่องของพอร์ตครับ พอร์ตแบบ ยู เอส บี Type C มาให้นะครับ เพราะบอกว่าเคลมว่าสามารถออก display ได้ทั้งหมด แล้วก็สามารถชาร์จแบบ Rapid ได้ แล้วมีกำลังแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์ด้วยกันนะครับ แล้วก็ยังมีวัสดุที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์โดยเฉพาะ ส่วนนี้นะครับหนึ่ง แล้วก็ด้านตัวนี้นะครับสอง แล้วก็รวมไปถึง ช่องเสียบต่างๆที่มาครบนะครับ น้ำหนักของมันอย่างที่บอกนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะเบามากๆ เดี๋ยวผมจะถือให้คุณดูต่อไป นอกจากนี้จุดเด่นของมันก็คือเรื่องของตัวที่เป็น เรื่อง เอ ไอ นะครับ เพราะ เอ ไอ ของมันนั้นใส่มาเต็มมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบในการจัดการ Q Control ในการจัดการเรื่องของความปลอดภัย เช่นคุณใช้งานอยู่แบบนี้ แล้วถ้ามีคนมาส่องข้างหลังปุ๊บเครื่องหมายอันตรายจะขึ้น หรือถ้าคุณลุกออกไปประมาณว่าห่างจากเครื่องนี้ไป ไปเลยนะฮะฝั่งแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการล็อก แล้วก็ถ้าคุณกลับมาเครื่องมัน detect คุณปุ๊บก็จะเป็นการ login นะครับ นอกจากนี้ยังมีตัวของ Smart Assist แล้วก็บริการต่างๆที่ครบเครื่องนะครับ อ่ะ น้ำหนักของเครื่องเนี่ยผมถือมือเดียวนะครับ ถือว่าเบามาก เบามากๆเลยนะครับ แต่ว่าถือมือเดียวเนี่ยยังพิมพ์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวเครื่องค่อนข้างที่จะกว้างอยู่นะครับ อ่ะ ก็ถือว่าสมราคาที่สุดในบรรดาทั้งหมดเท่าที่เปิดตัวมานะฮะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์เสริมเปิดตัวไม่ว่าจะเป็น หูฟังนะครับ หูฟังของทาง Lenovo นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ที่จริงผมได้รีวิวไปก่อนหน้านั้นแล้วก็สามารถที่จะไปคลิกดูด้านบนได้นะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนั่นก็คือ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ นั่นคือเรื่องของ Premium Care นะครับ ซึ่ง Premium Care นั้นก็จะดูแลเรื่องของการดูแลทั้งตัวเครื่องนะครับ ในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับ จะมีการ detect ว่าเครื่องมีปัญหาอะไร แล้วก็มี call center standby ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมกับตัวของที่เป็น on-site service นะครับ และมีบริการต่างๆในตามภาพที่คุณได้เห็นทั้งหมดนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าบริการนี้ค่อนข้างให้ครบเครื่องเลยทีเดียวครับ เห็นไปทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับเจ้า Lenovo ตัวของ Yoga Series นะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์แล้วก็มีราคาที่เริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไปจนถึงอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ความแตกต่างอยู่ที่เรื่องของวัสดุแล้วก็สเปคของมันนะครับ โดยบางรุ่นนั้นเริ่มขายแล้ววันนี้ แต่บางรุ่นก็ขายในเดือนธันวาคมนี้ ก็อย่าลืมไปจับจองเป็นเจ้าของแล้วก็ pre-order กันได้ เพราะว่ามีของแถมที่ค่อนข้างคุ้มนะครับ โอเคสำหรับการพรีวิวทั้งหมดนี้ขอจบลงแต่เพียงนี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ รายละเอียดต่างๆรอดูใน ไอ ที พี แก๊ง ดอท คอม นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ